รู้กันไหมครับว่าในโลกของสัตว์นั้นมีการหมั้นกันด้วยแหละ แต่ไม่ใช่การหมั้นด้วยแหวนนะ แต่เป็นการใช้ก้อนหินครับ สงสัยกันใช่ไหม มา เดี๋ยววันนี้ Kealan จะเล่าให้ฟัง สัตว์ที่เตรียมของหมั้นเป็นก้อนหินไปจีบสาวนั้นก็คือแพนกวินนั่นเอง แพนกวินบางชนิดอย่างแพนกวินเจนทูแห่งแอนตาร์กติกจะมีธรรมเนียมในการจีบสาวด้วยก้อนหิน แพนกวินหนุ่มเนี่ยจะคัดเลือกก้อนหินที่สวยที่สุดและเกลี้ยงเกลาที่สุดแล้วคาบไปเป็นของหมั้นให้กับแพนกวินสาวที่ตัวเองหมายปองนั่นเอง และถ้าแพนกวินสาวคาบหินหมั้นไปที่รัง นั่นหมายความว่าเป็นการรับรักแล้วครับ แล้วแพนกวินคู่นั้นก็จะเริ่มทำรังไปด้วยกัน ใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกันตลอดชีวิตของเขาเลยล่ะ เป็นยังไงบ้างครับ ดูโรแมนติกมากเลยใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าชอบเรื่องสัตว์เลี้ยง อย่าลืมเคาะจอ2ทีแล้วกดติดตาม Kealan ด้วยนะครับ